โอเคครับ ต่อครับ บัดนี้ประกอบได้พี่น้องไหม ประกอบครับ บัดนี้ประกอบแล้ว แล้วมาดูกันว่า เอ้า ฟ้าไม่ใช่ ประกอบแล้วเด้อพี่น้อง ประกอบก่อนเด้อครับ เอ้ย ว่ามันจะเป็นยังไงมาดูกัน ประกอบแล้วแล้วมันจะหมุนใช่บ่ มันก็ส่งหมุนสายอยู่กี่ อันนี้เนี่ยมันก็จะหลุดแบบลูกค้าเขาจะว่า พ่อใหญ่เฮ็ดบ่ดีแท้บัดนี้ ใบใส่ครับใบ ใส่ใบเลยพี่น้องใส่ใบเลย ลมนี่มันง่ายครับผมแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยยาก เริ่มหมุนแล้วพี่น้องเริ่มหมุนแล้ว เริ่มหมุนครับไม้กี่พี่ได้จุด ไม้ครับไม้ครบอันนี้เพราะว่าเครื่องมันใหม่แล้วล่ะแต่ว่าเอาเครื่องใหม่มาใส่ครับผม พวกสภาพพวกมีแวดล้อมมันนี่คือใหม่เบิดเลย นี่เบิ่งสังเกตดูตัวนี้ใหม่เบิดเลย ใหม่กริบนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วเสร็จจะลองให้ดูตาก็ยังบ่ค่อยดี ตะกี้นี่เบิ่งจังซี่นี่เบิ่งได้ ซุมื้อนี้เบิ่งแบบบ่ค่อยเห็นเลยนะเป็นไง เป็นเพราะอะไร เขาโพดบ่เหอะนี่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเสียบปลั๊กอีกรอบนึงกันบาด นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งการใส่ของมันด้วย ดูซะก่อน นานไปแล้วครับไปแล้วบาดนี้เบิ่ง เบิ่งสภาพ นี่เบิ่ง เบิ่งซะก่อนพี่น้องเบิ่งซะก่อนนี่นี่ นั่นไปแล้ว เบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อน นี่ เอาสายมาไว้ทางนี้ นี่เบิ่งด้วยไม่ว่าเจ้าว่า ไม่กริบเลยครับ นี่ไม่กริบเลยเด้อ นี่เบอร์หนึ่งขนาดเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ย เบอร์หนึ่ง มาสองนาทีกว่า เบอร์สอง เบอร์สองแห้งแห้งแห้งครับ แห้งครับแห้งมาตรง เบอร์สาม ไปเลยครับไปเลย เบอร์สามเบอร์สี่ เลย ครับ ครับ ได้ผลแล้วครับได้ผลแล้ว โอเคครับพี่น้องโอ้มันสองนาทีกว่าแล้วครับ มันก็สิได้มันสิตัดยากนะ